สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History the Channel Board Game รายการที่ผมจะเล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบอร์ดเกมให้ฟัง คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงบอร์ดเกมที่มีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการประมง แล้วก็พูดถึงเกม Fleet ไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Shipyard แล้วก็มาพูดถึงประวัติศาสตร์ของท่าเรือและการต่อเรือกันบ้าง ท่าเรือที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเท่าที่นักโบราณคดีค้นพบนะครับก็คือท่าเรือที่อยู่ในเมืองโลธานลุ่มแม่น้ำสินธุ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมฮารัปปาในประเทศอินเดีย เมืองโลธานเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเจริญรุ่งเรืองมากๆ เมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสตศักราช พวกเขาเนี่ยทำการค้าขายกับโลกภายนอก มีการนำเข้าทองเหลืองมา มีการส่งออกเบ็ดตกปลา หินมีค่า งาช้างแล้วก็เปลือกหอยด้วย เพื่อการนี้เนี่ยชาวโลธานเนี่ยก็เลยสร้างท่าเรือขึ้นมา เป็นท่าเรือที่ต่อกับแม่น้ำสินธุ ให้เรือเข้ามาพัก แล้วก็สามารถแล่นเรือออกไปยังมหาสมุทรอินเดียได้ด้วย อย่างไรก็ดีปัจจุบันเนี่ยนักโบราณคดีหลายคนก็เริ่มตั้งข้อสงสัยแล้วว่าเอ๊ะไอสิ่งที่เราเห็นว่ามันเหมือนกับเป็นอ่างเก็บน้ำเป็น structure อะไรสักอย่างที่อยู่ริมน้ำเนี่ยมันใช่ท่าเรือจริงหรือเปล่า หรือมันอาจจะเป็นแค่อ่างเก็บน้ำธรรมดาก็ได้ เพราะว่าเมืองโลธานเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับเมืองอื่นๆที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำสินธุด้วยกันเนี่ยถือว่าไม่ได้มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ มีขนาดกลางนะครับก็เลยมีข้อสงสัยว่ามันอาจจะไม่ใช่ท่าเรือก็ได้ ซึ่งนักโบราณคดีเนี่ยเขาก็ขุดเอาตะกอนดินที่อยู่ใต้น้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยขึ้นมาตรวจสอบดู แล้วก็พบว่ามันมีเกลือทะเลอยู่ แล้วมันก็มีซากฟอสซิลของสัตว์ทะเลอยู่ด้วย ก็เลยระบุได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยน้ำที่อยู่ในอ่างเนี่ยน่าจะเคยเป็นน้ำเค็มมาก่อน แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงว่าสิ่งที่หลงเหลือมาเนี่ยจะเป็นท่าเรือจริง ๆ เป็นท่าเรือที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ทีนี้ผมอยากจะขอกระโดดข้ามเวลามาสักพันปี แล้วมาพูดถึงเรือสินค้าแบบที่ชาวยุโรปใช้กันอย่างแพร่หลายบ้าง ต้นกำเนิดของเรือสินค้าในยุโรปแน่นอนครับว่ามาจากชาวไวกิ้ง เป็นเรือไวกิ้งเนี่ยจะเป็นเรือแบบเสากระโดงเดียวไม่มีหางเสือนะครับ แต่ว่าจะให้คนเนี่ยมาใช้ใบพายขนาดใหญ่เนี่ยคุมอยู่คางท้าย แล้วก็หมุนไปหมุนมาเพื่อกำหนดทิศทางการแล่นของเรือ แต่ทีนี้เนี่ยพอถึงช่วงศตวรรษที่ สิบสองเนี่ยเรือไวกิ้งแบบเดิมเนี่ยก็ถูกแทนที่ด้วยเรือแบบใหม่ แทนที่จะใช้ใบพายก็จะมีหางเสือแล้วนะครับท้องเรือก็แบนกว่าทำให้สามารถจอดเทียบท่าแล้วก็ขนส่งสินค้าได้ แต่ข้อแตกต่างที่สำคัญที่สุดก็คือไม้ที่เอามาใช้ทำเรือ ในเรือไวกิ้งเนี่ยมันจะใช้วิธีการตอกไม้นะครับก็คือว่าตัดไม้มาแล้วก็ตอกไปตามเนื้อไม้ ซึ่งไม้ที่ได้จากการตอกเนี่ยมันจะแผ่นเดียวกันขนาดใหญ่เป็นไปตามธรรมชาติของไม้เลย ซึ่งผลก็คือไม้เนี่ยมันจะมีความแข็งมากๆ ในขณะที่เรือยุโรปยุคใหม่เนี่ยจะใช้วิธีการเลื่อย ซึ่งการเลื่อยเนี่ยมันอาจจะได้ไม้ที่อ่อนกว่าและไม่แข็งแรงเท่า แต่ว่าข้อดีก็คือสามารถทำได้ง่ายกว่า ผลิตเรือได้มากกว่า อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมการต่อเรือ แต่ว่าจุดเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยจะอยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ สิบห้า นะครับ ก็คือเป็นยุคแรกที่คนเริ่มสร้างเรือที่มีหลายเสากระโดงแล้ว เรือพวกนี้จะมีขนาดใหญ่กว่ามากๆ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำกันแบบว่าไม่กี่คนได้ มันต้องใช้ขนาดอุตสาหกรรมขึ้นมา ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมการต่อเรือ ทีนี้ผมอยากจะขอกระโดดข้ามเวลามาอีกมาพูดถึงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมบ้างหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมก็คือเรือกลไฟเรือเครื่องจักรไอน้ำหลักการก็ง่ายๆนะครับเขาจะเอาแบบใบพายเนี่ยมาเสียบเสียบเสียบติดกันเป็นวงกลมเราเรียกกันว่าใบจักรแล้วก็ให้เครื่องจักรไอน้ำเนี่ยคอยหมุนใบจักรถีบให้เรือไปข้างหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆเรือกลไฟเนี่ยยุคแรกเนี่ยใช้ได้กับแม่น้ำเท่านั้นนะครับเพราะว่าคนยังไม่รู้สึกปลอดภัยพอที่จะขึ้นแล้วก็เอาไปล่องเรือต้องใช้เวลาเป็นร้อยปีเลยกว่าจะมีเรือกลไฟเดินทะเลลำแรกถูกสร้างขึ้นมานะครับชื่อเรือก็คือ Experiment เวลาใช้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ข้ามมหาสมุทรนะครับใช้แล่นแค่จากเมืองหนึ่งในประเทศอังกฤษไปอีกเมืองหนึ่งเท่านั้นเองแต่จากจุดนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมการต่อเรือก็เลยเกิดขึ้นมาโดยเรือในยุคแรกๆเนี่ยจะเป็นเรือเหล็กผสมกับไม้คือเหล็กเนี่ยทนทานกว่าไม้ก็จริงแต่ว่าเหล็กเนี่ยมันถูกกัดกร่อนโดยน้ำทะเลได้ง่ายกว่าเจอเพรียงมาเกาะมาอะไรเข้าเนี่ยเหล็กมันก็ทนไม่ไหวแล้วฉะนั้นเรือยุคแรกเนี่ยก็เลยเป็นเรือผสมผสานข้างในเป็นโครงเหล็กแต่ว่ามีโครงไม้เนี่ยมาบุภายนอกจนมาช่วงศตวรรษที่สิบเก้าครึ่งหลังนั่นแหละมนุษย์เราถึงค้นพบว่าถ้าเราสามารถผสมธาตุคาร์บอนลงไปในเหล็กบริสุทธิ์ได้มันจะเกิดเป็นเหล็กกล้าขึ้นมาซึ่งเหล็กกล้าเนี่ยจะทนทานกว่าแล้วก็ทนน้ำทะเลได้มากกว่าจากนั้นเนี่ยเรือที่ประกอบขึ้นจากเหล็กกล้าทั้งลำก็ถึงได้เกิดขึ้นทีนี้พอเรารู้ประวัติศาสตร์คร่าวๆเกี่ยวกับการต่อเรือแล้วเนี่ยเราจะมารู้จักเกม Shipyard กันดีกว่านะครับเกมนี้เนี่ยเราจะเล่นเป็นเจ้าของอู่ต่อเรือเกมนี้ออกมาในปี สองพันเก้า โดยนักออกแบบบอร์ดเกมก็คือวลาดิเมียร์ซุชชีเป้าหมายของเกมนี้ก็คือการต่อเรือครับโดยเราจะต่อแต่ละชิ้นส่วนเรือซึ่งก็มีตั้งแต่ปล่องไฟปั้นจั่นเสากระโดงใบจักรปืนใหญ่เราก็ต้องทำ cabin ให้ผู้โดยสารเสร็จแล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราใช้เรือของเราเนี่ยขนใครมีทั้งนักธุรกิจหรือว่าทหารสุดท้ายพอสร้างเรือเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมีกัปตันด้วยไม่งั้นเรือเนี่ยมันจะแล่นออกมาไม่ได้ทั้งหมดที่เราจะทำนี้เนี่ยจะต้องใช้เงินนะครับบางทีเราก็จะต้องไปกู้เงินมาจากธนาคารในเกมหรือบางทีเราก็จะต้องขนถ่านหินขายถ่านหินเพื่อทำเงินด้วยส่วนวิธีการสร้างเรือในเกมนี้นะครับเราจะใช้กลไกที่เรียกว่า rondel เกม Shipyard เนี่ยจะเป็นเกมที่มี rondel เนี่ยหลายๆชั้นเนี่ยซ้อนกันไปซ้อนกันมา rondel เนี่ยในภาษาบอร์ดเกมเนี่ยหมายถึงอะไรก็ตามที่เป็นวงกลมโดยผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะผลัดกันทำ action เป็นวงกลมคนที่อยู่ท้ายของ rondel เนี่ยก็จะได้ทำ action ก่อนแล้วก็เดินขยับมาข้างหน้าแล้วก็คนท้ายก็ขยับขยับมาข้างหน้าแบบนี้ผลัดกันเรื่อยๆและทีนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะทำ action อะไรก็ตามเนี่ยผลลัพธ์ของ action นั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ rondel เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเราอยากจะสร้างปั้นจั่นสร้างปืนใหญ่เราก็ต้องไปดูว่า rondel ของปั้นจั่นปืนใหญ่มันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับเราอยากจะสร้างปั้นจั่นถ้ามันอยู่ในตำแหน่งปืนใหญ่เราก็สร้างไม่ได้ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มหรือไม่ก็ต้องยอมสร้างปืนใหญ่แทนเราอยากจะเชิญนักธุรกิจมาเราก็ไปดูว่า rondel มันอยู่ตำแหน่งไหนถ้ามันอยู่ตำแหน่งนักธุรกิจก็ดีไปแต่ถ้ามันอยู่ตำแหน่งของทหารเราก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อจะได้เชิญนักธุรกิจมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เงินถึงได้สำคัญมากๆพอเราสร้างเรือออกมาแล้วเราก็จะเอาเรือเนี่ยไปแล่นทดสอบในอ่าวซึ่งยิ่งเรือของเราเนี่ยมีเสากระโดงมากเท่าไหร่เรือก็ยิ่งแล่นได้เร็วแล่นได้ไกล แต่จะมีเสากระโดงมากแค่ไหนเนี่ยก็สู้มีปล่องไฟกับใบจักรไม่ได้นะครับเพราะว่าเรือยุคใหม่มันแล่นได้เร็วกว่าอยู่แล้ว สุดท้ายเนี่ยพอเรือของเราเนี่ยแล่นได้ไกลเรือเราไปตกสัญลักษณ์ตรงไหนในอ่าว เราก็จะได้คะแนนตามนั้น เช่น ตกสัญลักษณ์ปั้นจันเราก็จะได้คะแนนตามปั้นจันตกปืนใหญ่เราก็จะได้คะแนนตามปืนใหญ่ เพราะฉะนั้นการเล่นเกมนี้เนี่ยจุดหลักของเราคือเราต้องพยายามสร้างเรือที่เราอยากจะสร้างให้ได้ดีที่สุด แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องเผื่อความเหลือขาดของรอนเดลด้วย ต้องพลิกแพลงคอยกะจังหวะ แล้วก็เอาชนะกันทำ action ที่ให้ผลประโยชน์กับเราได้มากที่สุด ถือว่าเป็นเกม economic ที่สนุกมากเกมหนึ่งเลย ตอนหน้าเนี่ยจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับในเซตบอร์ดเกมที่เกี่ยวกับเรือเกี่ยวกับท่าเรือและการประมง แต่ว่าจะเป็นเกมอะไร เดี๋ยวคอยมาติดตามชมกันอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับ